เมนูเช้านี้นะครับ เมนูเช้านี้ก็คือ นี่คือปลาทูน่า เป็นชิ้นเป็นตัวนะครับ มาหั่นเป็นชิ้นแบบนี้แล้วก็ มีเครื่องปรุงนิดหน่อย แช่น้ำปลาแช่น้ำเกลือ เพื่อจะทอดเป็นเมนูปลาทอดปลาทูน่า ใช่แล้วครับ นี่คือปลาทูน่าครับ อร่อย มาบ้านเราปักษ์ใต้บ้านเราต้องมีทุกครั้งกับปลาทูน่าอร่อยอร่อยแบบนี้นะครับ ที่กำลังทอดอยู่เดี๋ยวไปดูนะครับ นี่กำลังทอดอยู่นะครับ นี่ครับเสียงปุ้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 งเดือดปั๊บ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 ดีดดีดดีดนี่คือกำลังทอดปลาทูน่าอยู่นะครับ เดี๋ยวคุณแม่บ้านเปิดฝาให้ดูนะฮะ หรี่ไฟก่อนครับ เดี๋ยวมันโดด เดี๋ยวปลาทูน่ามันโดด มาแล้วครับ นี่แหละครับ ปลาทูน่าถูกต้องครับ นี่คือปลาทูน่า หนึ่งตัวนะครับแพงไหม
ไม่แพงโลละ 70 บาทเอง
ไม่แพงนะครับ โลละ170 บาท
70 บาท
เอ้ยโลละ70 บาท เป็นตัวตัวมาเลยนะ
ตัวเลย
เป็นตัวมาเลย สั่งตรงมาจากทะเล นี่สีเหลืองทองแบบนี้ เหลืองทองแบบนี้ปักษ์ใต้บ้านเรา มาทุกครั้งได้กินทุกครั้งปลาทูน่าทอด
พี่ไปจากกระป๋อง
<laughs> ปลาทูน่าทอดครับ นี่ครับ น่ากินไหมล่ะนี่แหละ ทอดไว้เตรียมมาให้ตัวเล็ก ลูกชายตื่นขึ้นมารับประทานนะครับ จิ้มกับอะไรก็ได้เนาะแต่มัน หมกเกลือแล้วใช่ไหม
แช่น้ำเกลือ
แช่น้ำเกลือนะครับ น้ำปลานิดหน่อยอร่อยแน่ๆ ครับนี่คือปลาทูน่า หนึ่งตัวนะครับแพงไหม
ไม่แพงโลละ 70 บาทเอง
ไม่แพงนะครับ โลละ170 บาท
70 บาท
เอ้ยโลละ70 บาท เป็นตัวตัวมาเลยนะ
ตัวเลย